สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาทำเมนูนะคะไข่เค็มกันค่ะเมนูที่ทำวันนี้นะคะก็คือไข่ดาวเค็มค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะใส่น้ำมันลงไปค่ะน้ำมันนะคะใช้น้ำมันปาล์มนะคะหรือว่าน้ำมันถั่วเหลืองหรือว่าน้ำมันมะกอกก็ได้นะคะ รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะเราจะเทนะคะไข่เค็มที่เราตอกไว้นะคะเทลงไปค่ะ ไข่ดาวเค็มนะคะนำไปทานกับเมนูได้หลากหลายเลยนะคะทานกับแจ่วบองนะคะข้าวสวยร้อนๆนะคะหรือว่าทานกับเมนูกะเพราค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ไข่เค็มนะคะที่จะนำมาทำไข่ดาวเค็มได้นะคะจะต้องดองด้วยน้ำเกลือนะคะ 5-7 วันขึ้นไปค่ะความเค็มจะกำลังพอดีกลมกล่อมนะคะระดับ ไฟนะคะเราใช้ระดับปานกลางนะคะร้อนปานกลางค่ะ ระดับความสุกของไข่แดงนะคะชอบแบบไหนทำแบบนั้นเลยค่ะการทอดนะคะการทำไข่ดาวเค็มนะคะระมัดระวังน้ำมันด้วยนะคะระวังน้ำมันจะกระเด็นค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ ทานกับบะหมี่ก็อร่อยนะคะทานได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ ใช้เวลาทำไม่นานนะคะในการทำไข่ดาวเค็มค่ะประมาณ 3-5 นาทีนะคะ กลิ่นหอมน่าทานมากๆเลยค่ะไข่ขาวเริ่มสุกแล้วนะคะ ระดับความสุกนะคะเท่าที่ต้องการเลยค่ะ พอนะคะได้ที่แล้วนะคะเรานะคะจะนำกระทะนะคะปิดไฟเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ไข่ดาวเค็มนะคะ ก็สุกพร้อมรับประทานแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ พร้อมรับประทานแล้วค่ะ ทานกับเมนูไหนก็อร่อยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ